ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย คุณจะดีจะร้ายก็จะหมายรักคุณแน่นอน ใครเขาจะลือว่าคุณคือผู้ชายกะล่อน ไม่มีที่ซุกหัวนอนพระเนจรหมอนมินเส สุน ฉันจะรักคุณคนเดียวเท่านั้น ดูเถิดดูใจฉัน ไม่เคยฝันถึงใครเท่าคุณ ฟังเสียงประนามหมิ่นเหยียดยามเหมือนดังเป็นหุ่น ได้ฟังยิ่งสงสารคุณ ขอการุณเกื้อกูลคุณเอง ให้คุณเห็นดวงใจฉันเถิดรักคุณสุดแสนลาเลิศแสนประเสริฐขออย่าได้เกรง ขอให้ฉันเห็น คุณเป็นยอดชายคนเก่ง พึ่งลำแข้งของตัวเอง
อ่าจบไปแล้วนั้นนะครับเป็นการทดสอบของ power นะครับ soundmilan นะพี่พี่เขางบประหยัด งบประหยัดนะครับแต่ก็ไม่มีผิดหวังหรอกพี่เดนแนะนำให้ก็คือจบหมดขออย่างเดียวพี่อย่าไปอัดแล้วกันเล่นตามสเปคที่เราคุยกันเบสสิบห้ากลางสิบนิ้วพอดีว่าตรงกับผมมีเลยแต่ของพี่เขาเป็นโครงปั๊มเนาะก็จะทำงานง่ายกว่าอันนี้เป็นโครงหล่อนะครับค่อนข้างกินวัตต์เยอะกว่าแต่คือเราพูดถึงแล้วว่าเรามันก็เล่นได้ นะครับขับกลางสิบนิ้วสองใบโครงหล่อนะแล้วก็ขับเบสสิบห้านิ้วสองใบโครงหล่อเหมือนกันเก้าร้อยวัตต์คาเนะตัวนั้นห้าร้อยวัตต์คาเนะเหมือนกันของผมจะค่อนข้างขายผลิตภัณฑ์คาเนะคือ มันกินวัตต์ดีนะและเสียงเขาก็ได้ด้วยนะครับสอง channel เนี่ยผมเอาขับกลาง อีกสอง channel ขับเบส ไม่ผ่าน cross นะ ไม่ผ่าน cross ไม่ผ่าน อี คิว mix เข้ามาโดยตรงเลย เข้าสายสัญญาณผ่านเข้า power เลยนะครับตกแต่งที่ mix เอาเพราะว่าพี่เขาไม่มี cross เดี๋ยววันข้างหน้าเขามาซื้อนะครับก็ยุแล้วพี่เขาบอกว่าเงินเหลือแค่นี้แล้วเอาบัญชีให้ดูตั้งใจจะมาซื้อ power ถูกๆด้วยซ้ำนะครับแต่พอดีว่าเรามองดูแล้วอ๋อพี่เขามีตู้เยอะ ถามว่ามันก็เล่นได้นะอย่างที่เล่าให้ฟังแหละแต่ว่าซื้อทั้งทีเอาให้มันอิ่มนิดนึงแล้วกัน ต่อถูกอยู่นะพี่ต่อได้อยู่นะยังไงกินกลางกันเดี๋ยวนำบัตรไปเบอร์โทรไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วย